สักครู่นะครับจะ อันนี้เป็นการทดสอบของผมนะฮะเนี่ย สักครู่นะฮะผมกดพอดไว้ ปุ๊บนะฮะ คุณจะเจอกับ อันนี้ผมใส่ศูนย์นะฮะคือผม ตั้งใจมาทำเล่นๆแหละครับผมก็
บ้าน
บ้าน ไปโกงเข้ามาเดี๋ยวดู world map world map นี่บ้านชายทะเล
ไหนเคยดูบ้านหมดดิ
ฮะ
บ้านทุกที่เลย
เดี๋ยว
เอาเนี่ย
นี่ผมกะเวลาไว้นะเนี่ย ปุ๊บ ยังครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ไม่แน่ใจว่าทันแล้วนะ
เข้า
เอาทันเปล่าทันเปล่า ขอให้ทันขอให้ทัน
เข้า
นี่ครับ
เออ เอาเหรอ
ตำนานครับ ผมทำอะไรไม่ได้
ค้างไหม
ได้แค่กินลำโงมฮะ
ค้างไหม
มันไม่ได้ค้างครับ เป็นบั๊กเกมหรือเปล่าไม่รู้ครับ เห็นคนก็บอกมาว่า ตอนเวลา 04:44 น.เนี่ย มันจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ขึ้นเลข4ตลอดแต่ว่า ในภาคอังกฤษไม่น่ามี ผมก็เลยทดสอบดู ปรากฏว่า เป็นอย่างที่ผู้ชมเห็นนะ กระตุกเลย
ไร้คำบรรยาย
เอาละเราลอกเรื่องมันนานละ ขอเคี้ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ เรา นะครับก็มาต่อกันในวันที่23นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอ้ย
วันนี้ผมก็มากับคนเดิมนะฮะวันนี้ผมเพิ่งกินขนมไปนะเนี่ย
นี่ผมไม่ค่อยสบายเลย
ครับคุณเป็นไรครับคุณไป ตุบตับตุบตับตุบตับมากับใครเหรอครับป่วยหนัก
ไม่ใช่ตุบตับ อะไรของคุณ
ก็ตอนนี้ตอนเย็นเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย ผมลืมไปเลยเนี่ยว่าผมต้องทำอะไร ขอเช็คแมปครับ
ทิ้งหมา
ไม่ครับผมไม่ทิ้งหมา ผมรักหมา นะฮะเราก็ต้อง
อ่า
เช็คดูบ้านนะฮะก็
ลืมเลยเหรออัปเกรดอยู่ป่ะ
ฮะ
น้ำผึ้งเก็บยังเนี่ย
น้ำผึ้งยังไม่เก็บเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
ไก่ก็ยังไม่นี่นะ
อืม
ดื่มน้ำแป๊บผมไม่ได้ดื่มมานาน ทำอะไรต่อแป๊บนึง โยนหมาก่อน เอาของเหรอ มา ของเต็มอยู่ในบ้านปะ ครบ มา ไปกันต่อเลย ยอ นี่
เบ่งมาฝนตกเปียก ระวังนะครับช่วงนี้ฝนตก ไม่ถูกอะไรนะ
ลืมยกไก่อะเปล่า
เพียบกระชับ ฝนตกไม่สบายเลย
ยกเล่นนะ ฝนตกไม่สบายก็ยุ่งครับ ถ้าบางทีฝนตกเนี่ยเราก็ต้องเก็บผ้านะฮะ เฮ้ย เอ้า คุยไปแล้วเหรอ โอเค งั้น มานอนนะฮะ วัว เรามาดูวัวกันนะฮะ แม่ ไม่มีเลย
จะดูอะไร3
ครับ
ทุ่ม
ฮะ
วัวเนี่ย
วัวเขาต้องดูทุกวันนะฮะ พรุ่งนี้ ฝนตก โอเค ตืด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  ครับ ตามที่ ท่านผู้ชมผู้นี้เรียกร้องนะฮะ
อืม แน่นอนเนี่ยสัญลักษณ์ไหม
มีตัว A ป่ะ เอาตัว A เปล่า
เอาตัว A ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะเป็นชื่อบางอย่างก็ได้โอมาเสียวิทก็ได้
ไม่ครับมัน
พอแล้ว
เขาคุณพาดพิงไปแล้วนะครับ คุณพาดพิงเขานะ
ไม่ได้พลาดพิงครับ
โอ้โห นี่แบบ กินเลยนะครับ แล้วก็เก็บมา พรุ่งนี้แดดออกครับ ฝนตกแดดออก เราเตรียมที่จะต้องเก็บ อ๋อ ใช่ มันต้อง อ๋อ อัปเกรด ใช่ ผมไปแอบ ปั๊มมานะ อัปเกรดเป็น เอ้า ตายแล้ว
อะไรตายไงอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่
เออเอาไปกด save ผิดอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ คือผมลืมนะฮะ ผมลืมเลยนะเนี่ย
มา23วันที่5 7กูงงเลย
ก็แป๊บหนึ่งขอแก้หน่อย